สวัสดีนะครับ พี่น้องปองปายนะครับสุหมองสุบอลนะครับเนาะนะครับ ก็ นะครับมื้อนี้นะครับแอดนะครับ ได้มาอยู่นะครับที่วัดถ้ำภูน้อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับเป็นวัดที่อยู่เทิงภูนะครับ ก็คือเก็บภาพบรรยากาศนะครับก่อน ก่อนจะได้ออกนะครับตอนแรกนะครับออกไปเอาเหล็กนะครับกับปูเจกนะครับเนาะนะครับ เป็นวัดนะครับก็ยังบ่ทันได้เป็นวัดอีหยังดีนะครับตอนนี้ก็ เพิ่นได้มีกุฏินะครับซึ่งสร้างมาใหม่นะครับอยู่ฝั่งพุ่นเนาะนะครับ นะครับ ก็เป็น ภูเขานะครับอยู่หม่องนี้เนาะนะครับตรงนี้ก็เป็นสวนยางนะครับแอดบ่มั่นใจนะครับว่าบริเวณวัดมันคือตรงไหนเนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นทั้งป่ามันและก็ป่ากล้วยนะครับ มาพอกับยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ สตาร์ดะสวัสดีครับไอเที่ยงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
โอ้ นะครับมื้อนี้นะครับอืม งวดที่ผ่านมาเป็นไงหมาเนี่ยบ่
ผ่านมาก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้มาสองงวดแล้วพอเที่ยงบอกตามตรงได้มาสองงวด
อืม
แต่ว่ากะว่าได้หลายบอกก็บ่ได้หลายครับ
แต่ว่าก็เข้ามาสองงวดเนาะ
บอกเขามาหางวด
บ่ อ๋อ
แต่พอเที่ยงนั้นเพิ่งได้
ไอ้นี่นี่ไอ้นี่เป็นงวดที่หกแม่นบ่เลขของปูเจกนี่สิฮอด
แมน
งวดที่หกเนาะแต่เขามาทุกทุกทุกงวดเลย
งวดงวดที่หก แมนเขาทุกงวดในงวดที่ผ่านมานี่ถึงว่าจะบ่ตรงกันจริงอยู่ครับท่านผู้ชมปูหัน
งวด
ปูเจกให้สี่หกสี่แต่พอเที่ยงก็พยายามบอก
สี่หกสี่
เอฟ ซี หลายๆท่านบอกว่าได้ฝันว่าได้จับกบ
อืม
จับกบ ไปจับกบอยู่บ้านเก่ากับยายบัวซึ่งพอเที่ยงนั้นจับได้สี่ตัวไปให้ยายบัว
อืม
ก็บอกว่าเป็นเก่าสี่สี่เก่าระวังหกกับเก่าจะหันหัวใส่กัน
โอ
พอเที่ยง้ก็พยายามบอกอยู่ครับ
อืม
งวดนี้ก็ถาเบิ้งครับตอนเย็นครับตอนแรง
บ่ไอไอตอนแรกเพิ่นให้หกสี่เด้แม่นบ่
สี่หกสี่
บ่แม่นไอ้นั่นเฮาไปเอาเทื่อที่สองตัว
อ๋อ แม่นต้นแรกนั่นให้อยู่อยู่เทิงวัดเพิ่นมาวัด
แม่นอืมเพิ่นเพิ่นเน้นมาว่าล่าง
ปู่เจ๊ก
หกสี่
เพิ่นเพิ่นก็บอกหกสี่ว่าล่างแต่ว่าเลขเพิ่นนั่นก็เคยมันก็เคยเป็นหลายครั้งแล้ว
ครับ
เลขล่างออกมาออกบนมันจะมักเป็นจังซี่
อืม อืม
แต่ว่ามามาสองงวดซ้อนที่ออก สี่ศูนย์สอง มันมาออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
วันนี้ก็หกหนึ่งสี่ออกทั้งบนทั้งล่าง
อืม
แล้วงวดหนึ่งหัน มันก็อยากเพี้ยนในจักหน่อยอยู่ครับแต่คัน ข้อหวยจริงๆนี่ก็น่าจะถูกครับก็มีคนถูกหลายอยู่
อืม
ตาม เอฟ ซี พอเที่ยงที่คอมเมนต์มาบอกพอเที่ยงว่าถูกหลายคนอยู่ครับ
แม่น
เพราะว่าพอเที่ยงกับเที่ยงได้บอกว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันเที่ยงเที่ยงบอกว่าได้ฝันฝันว่าได้จับกบนี่แหละครับ
กบกับ
จะมีกบสี่ตัวกบก็เก่าอยู่แล้วแมน
เก่าอ่า อืม
สี่ตัวก็คือสี่ยายบัวนั่นจับได้หลายแต่บ่บ่ฮู้จักจำนวน
อืมแต่ว่าไอ้ของอ้ายนี่ได้สี่โตเลย
ได้ได้สี่ตัวแมน
อืม
ก็คือเก่าสี่บอกบอกท่านผู้ชมได้หลายท่านอยู่แล้ว
อืมงวดงวดงวดนี้เป็นจังไดมั่นใจบ่
ไลฟ์สด งวดนี้พอเที่ยงกะรู้สึกว่า ให้ว่ามั่นใจบ่ประมาณจักเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
แมนเพราะว่าที่เพิ่นให้มาแล้วแปดห้า
อืมอ๋อเพิ่นเพิ่นให้มาก่อนคืองวดเมื่อกี้เนาะ
แมนให้แปดห้า
ได้ได้แปดห้า
กับมือนั้น คัน เอฟ ซี ทางช่องบ่าวที่อาจจะบ่ฮู้จักเนาะเพราะเที่ยงกะได้เฮ็ดคลิปในช่องสตาร์ดา Channel กับไอสตาร์ Channel
อืม
ก็จะบอก เอฟ ซี ทั้งช่องบ่าวที่มื้อนั้นพอเที่ยงได้ทำการไปส่งให้ปู่ส่ง เพื่อว่าจะขอถามปู่เจกว่าจะให้ตั้งศาลตรงจุดใดนะครับท่านผู้ชม
อืม
กับพอดีปู่ก็ลงมาเพิ่นก็เลยให้โชคให้ลาภมาเป็นแปดห้า
แปดห้า
แมนมือที่เพิ่น
อืม มื้อที่ไปลือศาลนะหรือ
แมนบ่แม่นลือมื้อนั้นมันไป
บ่แม่นหรือไปไปถามว่าสิสิสร้างหม้องไหน
ถามแมน แมน
อืม
พอดีตกกลางคืนมายายบัวกับฝันที่บ่าวที่ได้สัมผัสลงนะครับ
อืม ครับผมสัมภาษณ์ไอ้ยายบัวลงแล้ว
แมน ฝันว่าปิงจับมือครับมือก็หาอยู่แล้วปิงก็แปด
อืม อืม อืม
พอเที่ยงก็เลยมั่นใจประมาณจักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จังไดก็ต้องรอเบิ่งตอนเย็นครับตอนค่ำๆนะท่านผู้ชม
ตอนแรกนี่เนาะ
แมนตอนแรก
อืม อาจอาจอาจสิได้ทั้ง เปลี่ยนตัวแปดหาใหม่ก็ได้เนาะเพราะว่างวดเมื่อกี้เพิ่นให้มาหกสี่แต่ว่าสองตัวก็ได้มาคือหาศูนย์
แมน แมนมันก็อาจจะเป็นต้องต้องรอฟังมือแรงนั่นล่ะบอกง่ายๆแมน
อืม ต้องรอต้องรอแล้วครับอืมเพราะว่านะครับก็ไอไอไอเทืองคุกกี้อยู่นี่ครับ
รอฟัง คุกกี้อยู่นี่แล้วก็
อืม
เริ่มก่อสร้างมานำกันกับพี่สาวดำกับป้าป้าลุงลุงหลายๆท่านเริ่มตั้งแต่ก่อนที่จะลงมานี่แหละครับแต่ก่อนอยู่ข้างบน
อืม อยู่บนบนภูพุ่นเนาะ
อยู่ข้างบนแมนอยู่ข้างบนผู้
ครับไอไอไอนี่เขตวัดเพิ่นเพียงไหนครับ
เขตวัดประมาณแปดถึงสิบเอ็ดไร่
แปดถึงสิบเอ็ดไร่
แมน ถึงสิบเอ็ดไร่แต่ตรงสวนยางนี่บ่แมน
อืม อืม
จะมาอย่างสัญญาไปอย่างสัญญา
อื
เอาไปสุดพุ่นละ
ม
ครับมื้อนี้ก็มีแม่ย่ามาจากบ้านตะเคียนล่ามครับเพิ่นเพิ่นเป็นร่างทรงของแม่ย่าศรีปทุมมาเพิ่นมาเพิ่นก็มาไหว้
ครับ
มาไหว้ปู่ดำหรือว่าปู่แสนสิรินาคานาคราช
อืม
ที่เพิ่นเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ที่วัดใหม่นี่ครับ
อืม ครับ
เพิ่นก็มาสื่อสารกับแม่ย่าให้แม่ย่าฟ้อนอีกงวดนี้เพิ่นก็ลงลงลงภายในแล้วเพราะเที่ยงบ่ได้อยู่ช่วงนั้นจะได้ยินยายบัวเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นลง แล้วเพิ่นก็จุดธูปเสี่ยงทายไว้ให้ท่านผู้ชมไปเบิ่งเบิ่งเด้อครับไปเบิ่งเอา YouTube เสี่ยงทาย
ครับเดี๋ยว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 ผมสิพานะครับ
เพิ่นจดไว้
ครับนี่ก็เป็นไอ้เทืองเนาะที่เพิ่นเอ่อเจ้าของช่องสตาร์ดาเนาะครับท่านผู้ชมก็คือสิจักเนาะเพราะว่าเพิ่นคุกคีอยู่กับพระเอ่ออยู่บริเวณวัดนี่เนาะนะครับเพิ่นก็มั่นใจหอดเจ็ดสิบเพิ่นเลยนะครับงวดนี้เนาะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะนะครับครับขอบคุณหลายๆอ้ายนะครับขอให้
แมน ครับขอบคุณคร
โอ้โชคให้หัมานเด้อนะครับ
บ ครับผม
ครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับไปตามเบิ่งนะครับอ่าธูปนะครับที่ เอ่อ สตาร์ดาเพิ่นบอกนะครับว่า เอ่อเมื่อเสาร์เนาะมีไอ้นาคีนะครับได้มาฟ้อนถวายอยู่หมองนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ
เป็นเป็นร่างแม่ย่าแม่ย่าศรีปทุมมา
ครับ อ๋อเป็นเป็นเป็นร่างของแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ตรงนี้เป็นเป็นศาลนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ถ้าท่านไหนได้ดูคลิปช่วงบวงสรวงที่วัดลง ลงไปในวัดใหม่ช่วงที่
อืม
อย่างล่ะที่มาสร้างวัดใหม่นั่น นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นคนนั้นล่ะ
ครับ
เห็นบ่นะ ที่เพิ่นเอามาไหว้
นะครับเป็นเป็นเป็นศาล
แม่นศาลปู่ดำ
นะครับ
เป็นอาสม
อาสมพ่อปู่แสนสิรินาคานาคราชนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อืม
นะครับ
ต่อไปพอเที่ยงก็จะได้เฮ็ดไปทั้งผลที่กันนั่นล่ะเอา
อืม นะครับก็ นะครับเดี๋ยวแอดสิได้ เอ่อมานะครับสิได้กราบไหว้เนาะนะครับ เพื่อให้เกิดนะครับ โศกเกิดลาภเกิดสิริมงคลนะครับ กับช่องกับ เอฟ ซี เฮาเนาะนะครับ นะครับก็ ถูกมีอยู่สองหม่องนะครับ นะครับหนาซีแมนตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวแอดแอดให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวแอดสีได้ เอ่อ มาไหว้เพิ่นเนาะนะครับน่าสิเป็นเลขตัวนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะที่ไอ โอ้ โอ้ท่านผู้ชมนะครับนี่เลขนี้ครับ โอ้นี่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  ไปตรงกับเลขของเอ่อกุมารนะครับกุมารทอง เอ่อมหาชัยครับท่านผู้ชมเนาะ ถูกตรงนี้นะครับ ไปตรงกับเลขกุมารทองมหาชัยนะครับ ที่เพื่อนให้ สามเจ็ดเก้านะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้ บังเอิญหรือเปล่า โอ้ยนะครับอืม นะครับ ซึ่งไปตรงกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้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 เป็นเป็นอย่างที่ บังเอิญหรือเปล่าครับท่านผู้ชมเนาะเลขกุมารทองนะครับ มหาชัย นะครับ ที่อยู่ตำหนักเทพเก่าพระองค์นะครับ เพิ่นก็ได้ ให้มานะครับสามเจ็ดเก้าเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับอืมเลขงามนะครับเลี่ยง นะครับอันนี้เพิ่นเฮ็ดพิธีเมื่อเช้านะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ นะครับเป็น อาสมนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ เป็นที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เนาะ นะครับ ที่ว่ากับเอ่อสตาร์ดานะครับ เมื่อกี้ก็ เพิ่นนะครับไดมานะครับผ้านะครับ เอฟ ซี เพิ่นนะครับไดมา แปลงมาสร้างอยู่นี่เนาะกับ ทาง พระอาจารย์นะครับ ที่อยู่บนนี้เนาะนะครับ นะครับ เป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ ตรงกันเลยครับกับเลขไอ้กุมารนะครับ กุมารทองมหาชัยเนาะนะครับไหมาสามเจ็ดเก้านะครับเลขถูก เสียงท้ายนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้นะครับแอดขึ้นมานะครับมาถ่า เพื่อแอดสิได้ถ่าเวลานะครับก่อนที่สิได้ไปเอาเลขกับปูเจกนะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็ยังยังรอเวลาอยู่นะครับเพิ่นก็สิไปช่วงแรกเนาะ นะครับแอดก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศนะครับพร้อมกับ แนวทางนะครับเลขนะครับที่อยู่ในธูปนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับซึ่งไปตรงกับเลขกุมารทองมหาชัยนะครับ ที่แอดไปได้ก่อนหน้านี้เนาะอยู่ตำหนัก เทพทั้งเก้าพระองค์นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะแอดก็เก็บบรรยากาศและก็ภาพ มาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนนะครับก่อนที่ ประมาณจะ แรกนะครับท่านผู้ชมจะได้ออกไปเอาเลขนะครับกับปูเจกเนาะนะครับฉะนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมก็ถ้าตามตรงนั้นต่ออีกเนาะนะครับคลิปนี้นะครับแอดก็ต้องขอลาพาจากท่านผู้ชมเนาะนะครับพบกันในคลิปของอเล็กปูเจกนะครับถ่ายสุดสุดท้ายนี้นะครับก็ อำนวยไว้ใช้นะครับให้กับท่านผู้ชมนะครับ สุผู้สุคนเด้อนะครับจงโชคจงมานนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ พบกันในคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ